นะครับลำพังลำพังแต่งก็ยากอยู่
แต่งก็ยากอยู่
แม่มาถึงติดตมน้ำพี่น้องนี่โอ้ตายนะครับผม
เออ เกียงแป้งก็แห้งแล้วนะครับนี่สิเป็นเกียงกีตมอยู่โอ้ยเราก็เป็นตะเบิงเด้อนะ
ครับกราบขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่จากน้องเด้อนะครับ พี่น้องที่ชม stream ไลฟ์นะครับทั่วประเทศพร้อมครับวันนี้ขอบคุณทีมงานโคชาแนลครับทีมงานอาจารย์ดนตรีจากเสียงวิหคแบรนด์นะครับ
ซื้อเพื่อเด้เพื่อขึ้นมอหนึ่งคือจังชุดนักเรียน ชุดใหม่เหรอ เพื่อขึ้นมอหนึ่งบอก
ขอบคุณระบบเสียงจากกบสายันเอ่อกบกบ กบเก้าสองพันแปดครับขอบคุณอาจารย์นุด้วยนะครับนะครับเมื่อมีของเราขอบคุณระบบไฟจากอาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์นะครับแล้วก็รวมไปถึงทีมงานของระบบไฟหมอลำเสียงหกนะครับพร้อมกับทีมเวทีเครื่องเสียงสู้หูทุกคนที่ดูแลหมอลำเสียงหกเมื่อคืนติดตรงพี่น้องเอ้ยตัวที่ออกจากพี่บุญมั่งสาหารได้นะครับรถแบ็คโฟอยู่แล้วอยู่อีกนะครับนะมาพอกับพี่น้องบ้านป้าอาวนะครับแล้วก็พี่น้องทาง stream ไลฟ์สดนะครับวันนี้รับชมทั่วโลกนะครับคนที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องนะครับผู้ที่ซื้อบัตรเข้ามารับชมที่บ้านป้าอาวแห่งนี้บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้พี่น้องนะครับผู้ใดซื้อบัตรเข้ามารับชมหน้างานเมื่อนี้งวดสิมาถึงเลขสามตัวตรงๆทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุ นะครับเอาบัตรที่นี่นะครับก่อนอื่นก่อนใดก่อนพบกับศิลปินท่านต่อไปนะครับขออนุญาตบาทข้ามพี่น้องครับขออนุญาตหมอลำเสียงหกเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องผู้อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ
คือว่าเป็นสะพานลอยย่างขามตม
ให้พี่น้องได้ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนะครับโดนโดนมีเทื่อหนึ่งโดนโดนหมอลำเสียงวิหคได้มาพอพี่พ่อน้องเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับหมอลำเสียงวิหคขออนุญาตเป็นสะพานบุญนำพระเอกของเฮานะครับลงไปนะครับต่อยอดกับพี่กับน้องให้พี่น้องได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันนะครับพี่น้องครับมีหน่อยใส่ตามหน่อยมีหลายใส่ตามหลายเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีผู้เห็นโตเพราะมันเป็นน้ำถ้ำบ่อาจมองเห็นได้คือจะลมหายใจเฮาบ่มองเห็นได้เศร้าหันใจได้บ่เศร้าบัดใดปัดว่าตายก็หลอกบุญนั่นกระดังกันบุญได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างฉะนั้นแล้วนะครับเฮ็ดบุญไว้จักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะครับเพื่อเป็นพละอานิสงส์ให้กับพี่น้องนะครับได้ดิบได้ดีไปมือข้างหน้า ไม่อย่างนะ รับพรบ่ รับรับพรบ่ เธอ อย่าท้าที่บอกให้นะไปแบกไปหาหลับปล่อยไฟหางมาจากสามกะละมัง ต้มปลาคอเอาตะโตจังจังเนี่ยกูสั่งเย่กูได้ตี พอแล้ว มนุษย์กูจะบ่มีแนวเรียน นะครับเอาเป็นว่ามื้อนี้หมอลำเสียงวิหคขออนุญาตเป็นสะพานบุญกับพี่กับน้องให้พี่น้องในร่วมบุญร่วมทานครับมีหน่อยใส่ตามหน่อยมีหลายใส่ตามหลายขันบ่มีสะเลยอนุโมทนาสาธุยกมือใส่หัวเฮากับบ่ว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวสิหาว่าซื้อบัตรกับซื้อเข้ามาแล้วนะครับคือเฮ็ดบุญอีกนะครับเฮ็ดบุญมันอยู่ที่จิตใจใส่ศรัทธาของพี่ของน้องที่ร่วมบุญร่วมทานของเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับและที่สำคัญครับคันน้องๆหมอลำเสียงหกยางลงไปขอความกรุณาตัวผู้ทุกคนนะครับเด้อขอความกรุณาว่าอย่าเทเหล้าให้เขากินเป็นอันขาดครับห้ามเทเหล้าให้เขาครับผม
เรื่องนี้สำคัญเลยพี่น้องครับเพราะว่าน้องๆต้องทำการแสดงพี่น้องได้ชมกันจนหอดสอดแจ้งกันตื่นเหล่าแล้วก็สิเล่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ยกขวดให้มันเทกินเองครับไม่ต้องไปสะใจ โอ๊ย
อุตส่าห์ออกโตให้
ออกตัวเจ้าไหนเนาะเอานะครับให้พระเอกของเฮานะครับลงไปเป็นสะพานบุญกับพี่กับน้องครับนี่คือเต้าลีโอบักลาที่ชูดติดข้อลูกป้าเฮียหลายสิเออนะ เออโอ้ยนอเต้าลีโอหลานชายบอสนกครับนี่คือน้องเบสนพนันครับพระเอกอ่าน้องเบิร์ดนครินทร์นะครับแอดมินหมอลำเสียงวิหคเป็นพี่น้องนะครับน้องป๋องกิติชัยครับน้องไซมอนปกรณ์ลูกครึ่งไนจีเรีย นะครับน้องโค้กเกียรติศักดิ์นะครับฟังทางนี้ครับน้องเบน น้องเบนเสียงวิหคครับน้องเบนเสียงวิหคสิลงไปหาพี่น้องครับแล้วก็ พระเอกแม็กนวพลครับ